สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งค่ะ และ Pick a card ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Pick a card หัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพโชคลาภของคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้างไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ กองไพ่ของเราวันนี้มีกันทั้งหมด ห้ากองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่คุณจะเลือกกองไพ่แนะนำว่าไม่ต้องนึกถึงใครนะคะนึกถึงแค่หัวข้อแล้วก็เห็นกองไหน pop up โดดเด่นมามากที่สุดก็ให้เลือกไพ่กองนั้นนะคะ แล้ววันนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทาง Bird Eye View ของเรานะคะ มีการทำ wallpaper แล้วทุกคน แต่ว่านงไม่ได้ทำ wallpaper คนเดียวนะคะ เรา collab ร่วมกับทาง MU for you นะคะ แล้วก็มีนักพยากรณ์อีกสองท่านนะคะ ซึ่งเป็นนักพยากรณ์ในศาสตร์ตัวเลขนะคะ แล้วก็นักพยากรณ์ในศาสตร์ฮวงจุ้ย ซึ่งของนกเนี่ยนะคะ ก็จะออกแบบในส่วนของไพ่ยิปซีเนาะ ทีนี้นะคะการออกแบบเนี่ยมันก็จะทำให้มีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น หรือเหมาะกับแต่ละบุคคลมากยิ่งขึ้นนะคะเออสำหรับตอนนี้ก็จะมีทั้งหัวข้อความรักแล้วก็หัวข้อการเงินนะคะเออสำหรับใครที่อยากที่จะโหลดกันนะคะ ก็สามารถ add ไปได้นะคะที่ ไลน์ at muforyou นะคะ หรือว่าเอ่อสามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะที่ description box ด้านล่างได้เลยนะคะ ราคาในการจำหน่ายนะคะ จะมีทั้งแบบอลังการนะคะ แล้วก็แบบเรียบหรูเนาะ แต่ละแบบจะราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเราซื้อ สอง แบบนะคะ ก็จะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ยังไงก็ถ้าทุกคนอยากจะได้มาครอบครองนะคะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ที่ description box ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ ไลน์ at muforyou ก็ได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่าเนาะทุกคนกองไพ่มีกัน ห้ากอง อย่าลืมนะคะ นึกคำถามไว้ในใจ กองไหนโดดเด่นมามากที่สุดให้เลือกไพ่กองนั้น งั้นเราไปลุยกันได้เลยค่ะ
กองไพ่ในวันนี้มีกันทั้งหมด ห้ากองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นึกถึงหัวข้อไว้ในใจ กองไหน pop up มามากที่สุด เลือกฟังกองนั้นได้เลยค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกันก่อนเนาะอ่ะในส่วนของการงานกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันในเรื่องของการงานการเรียนเนาะสำหรับการงานของคุณนะคะนกว่าในเดือนนี้คุณมีแนวโน้มที่จะได้คนดีเข้ามา support เข้ามาสนับสนุนคุณในเรื่องของการงาน การงานของคุณถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่ามันมีความไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมหรือมีความไม่สบายใจใดๆบางอย่างในเรื่องของคนในงานนกว่าในเดือนนี้มันน่าจะไปในทิศทางที่สบายใจกับคุณมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกได้รับความยุติธรรมในเรื่องของการงาน แล้วก็จะรู้สึกว่าเออในเรื่องของการงานของคุณน่าจะไปในทิศทางที่มีความ มีความก้าวหน้า มีการเติบโต แล้วก็จะมีคนที่เห็น ศักยภาพหรือเห็นในสิ่งที่คุณทำได้ดีในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนะนะคะ รวมทั้งในเดือนนี้เซนส์แล้วก็สัญชาตญาณของคุณแม่นยำมากในเรื่องของการงาน ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้ไม่น่าไว้ใจ เอ๊ะคนนี้ดูแบบหรือว่างานเนี้ยมันดูต้องมีความแบบ recheck อย่างสม่ำเสมอนกว่าเช็คได้เลย เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปอย่างที่คุณคิดสูงมาก ส่วนในเรื่องของการเรียนนะคะ น้องๆหนูๆน่าจะมีแนวโน้มที่อาจจะหมดเงินเนาะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรหรืออาจจะมีเรื่องของการลงทุนกับการเรียนแต่บอกได้เลยว่าลงทุนไปเถอะมันมีแนวโน้มที่น่าจะงอกเงยแล้วก็มีเกณฑ์ที่หนูจะ happy มากๆมันเป็นความคุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงทุนไปบางคนอาจจะอยากไปเรียนต่อต่างประเทศบางคนอาจจะอยากเรียนภาษาต่างประเทศหรืออยากจะเรียนอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติอันนี้นกว่า work มากน่าจะไปในทิศทางที่โอเคมากแล้วก็น่าจะเป็นทิศทางที่ตัวคุณรู้สึกว่าอ่ะคุณได้ในเรื่องของโอกาสทาง ทางการที่มันจะเติบโตเกี่ยวกับการงานแล้วก็การเงินของคุณได้ในอนาคตนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินในเดือนนี้นกว่าการเงินของคุณเหมือนแบบอย่างแรกเลยสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หรือ plan ไว้ในเรื่องของการเงินจะมีความล่าช้าความ delay กว่าที่คุณคิดสองมีแนวโน้มอาจจะหมดเงินไปในเรื่องของการเดินทางมีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปในเรื่องของรายจ่ายเก่าๆวนเวียนกลับมาด้วยแต่ถามว่าการเงินในช่วงเดือนนี้ยัง flow ยังหมุนเวียนได้ไหมก็ยังโอเคยังหมุนเวียนได้อยู่นะคะในเรื่องของโชคลาภเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามานะแต่ว่ามาในรูปแบบของความฝันเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยถ้าอยากจะแบบว่าเออฝันแล้วก็แบบเอาไปตีหวยไปตีเลขอะไรเงี้ยไปตีเออเป็นแบบเลขเด็ดๆเงี้ยอ่ะได้เลยช่วงเนี้ยค่อนข้างฝันแล้วแบบว่า แม่นยำนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักคุณมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสสำคัญเข้ามาในชีวิต ทีนี้โอกาสสำคัญที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะคะ ในเดือนนี้มันสามารถพัฒนาได้ด้วยนะ คือสามารถพัฒนาเป็นความมั่นคงในระยะยาวด้วยนะคะ คนโสดเนี่ยคุณมีแนวโน้มที่จะพบรัก แต่คนที่พบรักเนี่ยอาจจะเป็นคนไกล หรือว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขา แต่ทีนี้คนคนนี้ประคองดีๆ มันสามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวได้ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ทีนี้ความสัมพันธ์นี้ไพ่ออกมาบอกว่าหนึ่งเขาจะชัดเจนมากว่าชอบคุณรู้สึกดีกับคุณ สอง ตัวเขาอยากจะ move on จากรักเก่าๆ แล้วก็ดำเนินความสัมพันธ์ที่มั่นคงไปกับคุณนกว่าน่าจะเป็นโมเมนต์ที่แบบดีมากๆสำหรับคนโสด คุณอยากจะได้คนที่แบบพาคุณ move on แล้วตัวเขาเองก็อยากได้ใครสักคนหนึ่งพาเขา move on เหมือนกัน ก็มีแนวโน้มที่จะ move on ไปด้วยกันเนี่ยแหละ ส่วนคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่น่าจะมีเรื่องของแบบเงินและผลประโยชน์เข้ามาคุยกันค่อนข้างเยอะ แต่นกบอกได้เลยว่าคุยไปก็เซ็ง หรือคุยกันไปก็แบบ มีเรื่องให้จุกจิกใจกัน หรือมีเรื่องให้ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่พอพูดเรื่องเงินและผลประโยชน์กัน แต่ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณยังได้ไปต่อไหม ก็ได้ไปต่อเนี่ยแหละ แต่พอคุยเรื่องเงินหรือว่าแบบอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการแบบใช้เงิน แต่อาจจะแบบวิจารณ์เรื่องเงินทำไมเธอใช้เงินแบบนี้ หรือว่าทำไมเธอทำเธอไม่เห็นคุณค่าของเงินหรืออะไรประมาณนี้ มันเป็นการพูดคุยกันเรื่องนี้ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันแบบ ไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเลี่ยงๆการพูดเรื่องนี้กันนิดนึงนะคะ เพราะว่าปัญหามันจะอาจจะเกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ แล้วก้อนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการเดินทางยังปลอดภัยอยู่ แต่ว่าสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังภาวะน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งมันจะเอียงไปทางลง มากกว่าขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้คนที่เลือกไพ่กองนี้ก็ระมัดระวังเรื่องภาวะน้ำหนักนิดนึงนะคะ เป็นพิเศษมันอาจจะทำให้แบบ คือนกว่าการลดน้ำหนักมันก็เป็นเรื่องดีแหละทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติน้ำหนักเราแบบมากจนเกินไปแล้วเราลดน้ำหนักมันก็เป็นเรื่องดี แต่ถ้ามันลดไวฮวบจนเกินไปมันก็จะทำให้เราโทรมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยในเรื่องของภาวะน้ำหนักนะคะ อ่าเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะค่ะเรามาลุยกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองอ่ะมาในเรื่องของการงานการเรียนกันก่อนนกว่าในเรื่องของการงานในช่วงเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความแฟร์ความยุติธรรมในเรื่องของการงาน เอ่อไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดไว้หรือว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่ก่อนหน้านี้มันมีสภาวะของความที่แบบ เอ๊ะทำไมงานนี้มันไม่ใช่ขอบเขตหน้าที่ของเราไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราแล้วเราดันต้องไปรับผิดชอบนึกว่าเดือนนี้คุณจะมีคนเข้ามา protect คุณหรือมีคนเข้ามาปกป้องคุณหรือมีคนเข้ามา support คุณว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณนะมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องทำนะคุณจะไม่ได้รู้สึกเดินคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวในเรื่องของการงาน แล้วการงานของคุณนะคะมีแนวโน้มที่คุณจะได้เห็นว่าแบบใครที่แบบเขาเอ็นดูคุณใครที่เขา support คุณแล้วก็ใครที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานด้วยน่าจะเป็นช่วงที่การงานของคุณคุณรู้สึกว่าเออคุณได้รับความยุติธรรมมากขึ้นกับสิ่งที่ผ่านๆมา ส่วนในเรื่องของการเรียนนกว่า sense และสัญชาตญาณของคุณในช่วงนี้แม่นยำมากในเรื่องของการเรียนเพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้คุณอยากคุณอาจจะมีแนวโน้มที่ในเดือนนี้อาจจะได้ตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับการเรียน อาจจะรักพี่เสียดายน้องเอ๊ะจะไปทางไหนดีคือเราไม่สามารถเลือกทางสองทางได้ในในในเดือนนี้นะคะแต่ทีนี้ประเด็นคือสิ่งที่คุณตัดสินใจเลือกอ่ะมันน่าจะเป็นสิ่งที่สามารถให้ความมั่นคงกับคุณได้คือในเดือนนี้คุณจะมีช้อยมีทางเลือกเข้ามาเอ๊ะจะไปซ้ายดีไปขวาดีในเรื่องของการเรียนจะเรียนอันนี้ดีหรือว่าเรียนอันนี้ดี ทีนี้ประเด็นคือ คุณจะหาเส้นทางที่คุณอาจจะเสียดายแหละ เสียดายอีกที่หนึ่งหรือเสียดายอีกเส้นทางหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเส้นทางที่คุณเลือกมันก็จะเป็นเส้นทางที่คุณสามารถที่จะต่อยอดได้แล้วก็มีความมั่นคงในอนาคตในเรื่องของการเรียนด้วย work มาก เอ่อส่วนในเรื่องของการเงินกันเนาะการเงินของคุณในช่วงนี้นะคะนกว่าคุณมีแนวโน้มที่รายจ่ายจะเข้ามาเยอะมากเลยอะแต่มันไม่ได้เป็นการจ่ายไปกับอะไรเลยทุกคนมันเป็นการจ่ายไปกับสิ่งที่คุณ ถูกใจ <laughs> สิ่งที่คุณรู้สึก happy ที่จะจ่ายนะคะ เหมือนแบบ เหมือนมันจะมีรายจ่ายบางอย่างที่คุณคิดมาแล้ว plan มาแล้วคือแบบเมื่อก่อนอาจจะรู้สึกแบบซื้อดีไม่ซื้อดีเอ๊ยยังไงดีนะเอ้ยยังไม่ซื้อแล้วกันอยากได้นะแต่เอาไว้ก่อนเดือนนี้ได้ซื้อแล้วดูเหมือนพอคุณได้ซื้อแล้วคุณก็รู้สึกแบบ happy มากๆถามว่าซื้อแล้วเดือดร้อนเรื่องเงินไหมไม่ไม่เดือดร้อนเรื่องเงินโอเคซื้อได้แต่ว่าประเด็นก็คือมันอาจจะเป็นแบบ มันจะหมดไปกับอะไรที่คุณรู้สึกว่าแบบ เล็งมานานอะแต่ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่แบบเป็นเป็น เป็นรายจ่ายที่เป็น fixed cost สักเท่าไหร่นะคะ มันจะเป็นรายจ่ายที่แบบเกิดจากความที่เราต้องการอยากจะให้ของขวัญกับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ย โอเคอยู่นะคะ อ๋อ แล้วโชคลาภขอดูหน่อยสิ ต้องขอนะจ๊ะ ถึงจะได้ และแนะนำให้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กนะคะ อย่างเช่นอ่ะไอ้ไข่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแนะนำให้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กน่าจะ work ที่สุดถึงมีเกณฑ์ที่จะได้เนาะ ส่วนในเรื่องของความรักมาในกรณีคนโสดกันก่อน คนโสด นกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาหาคุณในเรื่องของความรัก จริงๆแล้วเขาอะดูแบบดูพยายามมากเลยอะในการมีคุณในชีวิต หน้าตาเขาก็ดูตรงสเปคคุณด้วยนะคะ แต่ว่ามันเหมือนตัวคุณมากกว่าที่รู้สึกว่าแบบ ไม่อยากคุยอะไม่อยากสานต่อ ยังอยากได้อิสระในชีวิตตัวเองอยู่ ยัง happy กับชีวิตตัวเองอยู่ คือคุณแบบคุณรู้สึก คือคุณก็ชอบเขานะ หมายถึงว่าคุณชอบในในในลักษณะภายนอกเขาอะหน้าตาบุคลิกหรืออะไรเงี้ย ก็ชอบอะชอบ แต่ว่าไม่ได้คิดจะพัฒนา เพราะว่ามันเป็นสภาวะของการที่คุณอาจจะเดินออกจากคนคนนี้ เขาเป็นโอกาสสำคัญเลยค่ะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ แต่เขาอาจจะเข้ามาในสภาวะที่คุณอาจจะตัดสินใจกับตัวเองแล้วว่า ยังไม่ได้อยากคบกับใคร ยังไม่ได้อยากพยายามในความสัมพันธ์ไหนๆ อยากอยู่กับตัวเอง อยากอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> เออ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่นึกว่าเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่น่าจะให้อิสระกันสูงมากเลยเนาะ สิ่งที่คุณ plan ไว้หรือสิ่งที่คุณคิดไว้หลาย ๆ อย่างในความสัมพันธ์ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำนู่นด้วยกันไปทำนี่ด้วยกันน่าจะมีความแบบรอคอยกันอยู่ หรืออาจจะไม่ได้ถูก take action อาจจะไม่ได้ถูกลงมือทำแต่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ก็ไม่ได้แย่นะ คือแบบ not bad ก็ไม่ได้แย่เลย แต่ว่ามันแค่เป็นสภาวะที่คุณอาจจะไปยุ่งแล้วก็วุ่นวายกับชีวิตของคุณ เขาก็ไปยุ่งแล้วก็วุ่นวายกับชีวิตของเขา ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาแบบมาโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ก็ต่างคนต่างแบบยุ่งวุ่นวายกับชีวิตตัวเองทั้งคู่ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะว่าคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยต้องระมัดระวังเรื่องกล้ามเนื้อ บ่าหลังไหล่คอออฟฟิศซินโดรมอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่โดยรวมแล้วการเดินทางก็โอเคนะ ปลอดภัยไม่ได้มีปัญหาอะไร แค่ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวข้องกับหลัง กระดูกกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อ่างั้นเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองต่อไปกองที่สามมาค่ะทุกคนมาเริ่มกันนะคะสำหรับกองที่สาม โอเคค่ะ เอ่อ การงานกันก่อน ในเรื่องของการงานนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการงาน มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้จินตนาการ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้ถนัดขนาดนั้น ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญขนาดนั้น ไม่ได้มีเรื่องของความที่แบบ เออมีความรู้ในมันขนาดนั้นน่ะ แต่ไพ่มันขึ้น The Tower น่าจะเข้ามาในชีวิตคุณค่อนข้างปุบปับกระทันหัน แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่คุณเลี่ยงไม่ได้ คุณจะต้องรับไว้ บางคนอาจจะเป็นงานที่แบบว่าเออหัวหน้ามอบหมายมา อาจจะเป็นงานที่ถูกไว้วางใจมา ทีนี้ประเด็นคือไพ่มันขึ้น Wheel of Fortune นะคะ นกรู้สึกว่างานนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาไว้ให้คุณ แต่คุณไม่โอเคเรื่องของคนเลย คุณอาจจะแบบพอคุยกับคนนู้นคนนี้ หรือว่างานที่คุณต้องทำมันมีเรื่องของการต้องดูต้องดิวต้องสื่อสาร ต้องประสานงานกับคนที่เยอะมาก แล้วคุณก็จะมีสภาวะของความรู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบคนนั้นเลยอะ <laughs> ไม่ชอบคนเนี้ยแบบคุยด้วยเราไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจเขาแบบไม่เก็ตอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นสภาวะแบบนี้ แต่ถามว่าคุณทำแล้วออกมาดีไหม สุดท้ายแล้วคุณจะทำแล้วออกมาดีมาก แล้วมันมีเกณฑ์ที่จะต่อยอดได้ในอนาคตด้วยนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของการเรียนนะคะ นกว่าเอ่อการเรียนของคุณในช่วงนี้คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวนิดนึงในเรื่องของการเรียน คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องทำอะไรคนเดียว อาจจะเป็นงานกลุ่มไม่มี อาจจะเป็นงานที่ต้องทำเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นงานกลุ่มนั่นแหละ แต่กลายเป็นทำเดี่ยว <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่านกก็รู้สึกว่างานที่ออกมา มันก็ไปในทิศทางที่โอเคอยู่ดีนะคะ แต่คุณอาจจะมีเรื่องให้จุกจิกใจเพราะ เพราะคนอะอาจจะเป็นแบบอ่ะมันเป็นงานกลุ่ม แต่ว่าทำไมเราทำเป็น the แบกเลยเหมือนแบกทั้งกลุ่มไว้แค่เราคนเดียวอะไรประมาณนี้มันก็จะมี feeling แบบนี้หรือเป็น moment แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณด้วย แต่สุดท้ายมันก็จบสวยนะนกว่าแบบถ้าคุณถามว่าแบบจะทะเลาะกับเพื่อนที่แบบเราทำงานกลุ่มด้วยกันไหมคะ หรือว่าจะมีปัญหากับคนที่เราทำงานด้วยไหมนกรู้สึกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น สุดท้ายมันก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจแหละ แต่มันแค่จะเป็นสภาวะของคุณที่รู้สึกว่าแบบไม่โอเคเลยทำไมเราเหมือนเราแบกทุกคนไว้หมดเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะไปในทิศทางแบบนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินกันบ้าง อืม จริงๆการเงินของคุณในเดือนนี้มัน อะ อย่างแรกที่อยากเตือนคือต้องระมัดระวังการทะเลาะหรือการมีปัญหากับคนใกล้ตัวหรือคนที่รักๆดีๆกันอยู่ในเรื่องของเงินแล้วก็ผลประโยชน์ อย่างที่สองคุณมีแนวโน้มที่อาจจะเสียความรู้สึกในเรื่องเงินแล้วก็ผลประโยชน์นะคะ อืม แต่ว่าทีเนี้ยถ้าถามว่าการเงินของคุณในในเดือนนี้นะ คุณเดือดร้อนและขัดสนในเรื่องของการเงินไหม ไพ่นกขึ้นว่าไม่ แต่คุณแค่รู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นเป็นไปได้คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ถ้าจะทวงเงินในเดือนนี้อาจจะไม่ค่อย work แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณจะแบบว่าให้ใครหยิบยืมเงินในเดือนนี้ ก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อย work เพราะคุณจะไม่ค่อยได้รับความยุติธรรม เดือนนี้ภาระค่าใช้จ่ายของคุณก็ยังมีเหมือนเดิม แต่นกว่าคุณก็ยังสามารถที่จะ support แล้วก็ดูแลตัวเองได้เหมือนเดิมแหละ แต่มันแค่เป็นสภาวะของการเสียความรู้สึกกับคนบางคนในเรื่องของเงินแล้วก็ผลประโยชน์เท่านั้น โชคลาภล่ะมีไหม มาให้ชื่นใจหน่อย โชคลาภหรอ ต้องสังเกตนะคะ ถ้ามันเป็นใช้คำว่าอะไรดี มันอาจจะมาในรูปแบบของความเอ๊ะบางอย่างของคุณ อย่างเช่น เฮ้ย ทำไมเราเห็นเลขนี้บ่อยๆ เอ๊ะ ทำไมเราแบบดูสะดุดใจกับเลขนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้ามีความรู้สึกเอ๊ะแบบนี้เมื่อไหร่อ่ะ ไปซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสภาวะของความเอ๊ะ อืม ไปลุยกันต่อในเรื่องของสุขภาพกันก่อนละกันนะ หลายคนบอกว่าไหนยังไม่โยงเข้าความรักอีกหรอ สุขภาพในเดือนนี้คุณสุขภาพไม่ค่อยดี ในเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ววนเวียนกลับมาเกิดใหม่ ระมัดระวังปัญหาสุขภาพที่มันอาจจะเป็นสภาวะของปัญหาสุขภาพที่มาจากการเดินทางก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นใครเดินทางมาหาคุณแล้วนำปัญหาสุขภาพมาให้ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เนี่ยต้องระมัดระวัง แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเดินทางด้วยนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ก็สวดคาถาชินบัญชรก่อนออกเดินทางนิดนึงถ้าคุณเป็นคนพุทธนะคะ แล้วก็ในกรณีที่คุณเป็นคนต่างศาสนานกก็แนะนำว่าอันนี้อาจจะต้องระมัดระวัง แล้วก็เช็คในเรื่องของช่องทาง เช็คล้อรถ เช็คเอ่อเครื่องรถ เช็คอะไรพวกนี้รายละเอียดให้ดีในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะ ส่วนในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ถึง part ความรักแล้ว คุณจะได้มีตัวเลือกในเรื่องของความรักเข้ามา คนที่เลือกไพ่กองนี้ เอออ่ะ มาในกรณีคน อันนี้คือคนโสดนะคะ ไม่ใช่คนมีคู่นะ ทีเนี้ยประเด็นก็คือคุณจะได้มีตัวเลือกในเรื่องของความรัก คนหนึ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็เป็นคนที่หน้าตาตรงสเปคคุณด้วย แถมเขาเป็นคนที่ดูพยายามในการมีคุณในชีวิต แต่ข้อเสียของเขาก็มีค่ะ คือเขาก็มีการถือ choice ถือ option ถือตัวเลือกที่นอกเหนือจากคุณ อืม อ่ะ และอีกคนหนึ่งล่ะ อีกคนหนึ่งเป็นใครคะ อีกคนนึงเป็นคนที่เขาก็ดูพยายามในการเข้าหาคุณเหมือนกัน แต่คนคนนี้เป็นคนที่มี safe zone ในชีวิตค่อนข้างสูง คือเขากล้าๆกลัวๆในการเข้าหาคุณ คุณจะเห็นความ ความแบบผลักๆดึงๆในตัวเขาอะแต่ถามว่าเขาโฟกัสแค่คุณไหม นึกว่าเขาโฟกัสแค่คุณ อาจจะมีบ้างที่คิดถึงคนเก่าๆ อาจจะมีบ้างที่คิดถึงความรักเก่าๆ แต่ก็คงไม่ได้อะไรแล้ว แต่ทีเนี้ยประเด็นคือไพ่มันขึ้นว่าคนคนนี้ เขาก็จะเป็นคนที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันซิว่าควรเลือกใครไหมในสองคนนี้นะคะ จะได้เลือกไหมเนี่ย ไพ่แนะนำว่าอยากให้ดูไปก่อน เพราะว่าเอาจริงๆแบบทั้งสองคนก็ยังมีจุดบางจุดที่คุณยังยังไม่ค่อยโอเคอะ อีกคนนึงก็ยังดูแบบยังคิดถึงคนเก่าๆ ส่วนอีกคนนึงก็ก็ดูพยายามในการมีคุณในชีวิต แต่ก็เปิดตัวเลือกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยออกมาบอกว่าอ่ะก็อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในตอนนี้แล้วกัน เพราะถ้าตัดสินใจไปในตอนนี้ก็ยังดูแบบ เปิดเปิด choice ไปก่อน เปิด option ไปก่อน เปิดตัวเลือกให้กับชีวิตตัวเองไปก่อน ส่วนในเรื่องของ คนมีคู่ ดูเหมือนความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ น่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่บางอย่าง บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการ move มาอยู่ด้วยกันนะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ บางคนได้แต่งงาน บางคนได้มั่นหมาย บางคนได้อยู่กันก่อนแต่งนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรในความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่นะคะ มันเป็นการที่แบบเปลี่ยนจากอีกเรื่องนึงไปสู่อีกเรื่องนึง น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ อืม อ่ะ งั้นเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองต่อไปนะคะ ก็คือกองที่สี่ค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเนาะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ อ่ะ ในส่วนของการงานการเรียนกันก่อน การงานจริงๆในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณต้องทำอะไรคนเดียวในเรื่องของการงาน แต่หนูว่าทำคนเดียวแหละดีแล้ว คุณสบายใจกว่า มันเป็นลักษณะของการที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องได้ คุณจะได้รับมอบหมายให้ทำงานบางอย่างที่มีแค่คุณเท่านั้นที่ทำได้ หรือว่า skill นี้ทักษะนี้มันคือคุณเท่านั้น ไม่ ไม่มีใครคนอื่นมาเกี่ยวข้องได้เลย แต่ทีนี้ถามว่าการงานออกมาโอเคไหม จริงมันออกมา work มากนะ แล้วมันก็ออกมาดีมาก แต่อาจจะเป็นสภาวะที่คุณอาจจะมีความกดดันกับตัวเองบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้อง work กว่านี้สิ มันต้องโอเคกว่านี้สิ มันต้องไปในทิศทางที่มันแบบมันดีกว่านี้ แต่ถามว่าคนรอบข้างโอเคไหม ไม่มีใครไม่โอเคกับผลงานของคุณเลยค่ะ ทุกคนโอเคมาก แต่มันอาจจะเป็นสภาวะของคุณที่มีความคาดหวังบางอย่างในเรื่องของการงานว่า เฮ้ยมันต้องว้าวกว่านี้ มันต้องมี impact กว่านี้ มันต้องแบบ มันต้องส่งคุณค่าอะไรบางอย่างได้มากกว่านี้ ซึ่งตัวคุณอาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับผลงานของตัวเอง แต่โดยรวมแล้วนะ ทุกคนโอเคมาก ส่วนในเรื่องของการเรียนนะคะ นึกว่าการเรียนของคุณก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ มีแนวโน้มที่แต่ว่าตัวคุณน่ะจะหาจุดที่คุณสบายใจได้มากขึ้นในเรื่องของการเรียน ถ้าก่อนหน้านี้มันมีความแบบมีความเซ็งๆบางอย่างในเรื่องของการเรียน อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงไหม หรืออาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณเรียนไม่ใช่แนวทางของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม มันเป็นสภาวะของการที่ไม่ละ ในเดือนนี้คุณจะหาจุดที่คุณแฮปปี้ที่จะอยู่ หรือว่าจุดที่คุณแบบสบายใจที่จะอยู่ใน ใน ในการทำในการเรียนเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เอ่อ ส่วนในเรื่องของการเงิน เดือนนี้ภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างแรกเลยหมดไปกับเพื่อนฝูง อย่างที่สอง หมดไปกับสายมู บางคนอาจจะได้ซื้อบางอย่างที่เป็นความมูเตรูนะคะ อาจจะซื้อแบบ เอ่อ อาจจะเป็นแบบว่า อ่ะ กำไลหินหรือเปล่า เช่ามาหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะเป็นเช่าพระมาเลยก็ได้นะคะ เป็นการหมดไปกับอะไรที่แบบเป็นเรื่องของความมูเตรูด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็หมดไปกับอะไรอีก อ่ะ หมดไปกับในเรื่องของการวางแผนการเดินทางด้วย แต่ถามว่าโดยรวมแล้วการเงินในช่วงเดือนนี้ยังโฟลว์ได้ไหม ก็ยังโฟลว์ได้แหละ แต่ว่าใช้คำว่าเก็บได้น้อยดีกว่านะคะ ใช้คำว่าเก็บได้น้อยคือก็ไม่ได้แย่ ขอดูหน่อยมีโชคลาภไหม ต้องขอนะถึงจะได้ ซึ่งแนะนำว่าถ้าขอกับอะไรก็ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมูมานั่นแหละค่ะ มีแนวโน้มที่จะได้สูงมากนะคะ หรือว่าเอ่ออาจจะเป็นการไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัดที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้น้ำก็ได้ อาจจะเป็นเอ่อท่านองค์พญานาคก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นวัดที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้น้ำอันนี้ก็ได้นะคะ อืมในเรื่องของสุขภาพกันก่อน จริงๆสุขภาพช่วงเดือนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยเนาะ สุขภาพน่าจะโอเคมากๆไปในทิศทางที่ค่อนข้าง work มากๆ บางคนถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะตัดสินใจทำศัลยกรรมหรืออยากจะเสริมสวยในช่วงนี้ก็ได้นะคะ ทำแล้วน่าจะได้ในทิศทางที่คุณค่อนข้างพึงพอใจพอสมควร ถ้าจะห่วงหนูว่าห่วงสุขภาพของคนในครอบครัวคุณดีกว่า โดยเฉพาะผู้ชายภายในครอบครัวต้องระมัดระวังสุขภาพเขาเป็นพิเศษ อาจจะมีโรคเก่าๆที่วนเวียนกลับมา หรืออาจจะเป็นโรคบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับหัวใจแล้วก็ระบบเลือด อันนี้ต้องระวัง เอ่อ ส่วนในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ นกว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้างคะ คนโสด คนโสดมีแนวโน้มที่จะมีคนเก่าๆบางคนวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ทีนี้การที่คนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณบางคนอาจจะได้เจอกัน หรือว่าอาจจะได้มีเหตุให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขาเหมือนได้มีการพัฒนาความรู้สึกกันบางอย่าง คนที่เลือกไพ่กองเนี้ยคุณมีแนวโน้มที่น่าจะได้พัฒนาความรู้สึกกับคนเก่าๆบางคนในชีวิตของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ได้พูดคุย เนี่ยได้พูดคุยได้สื่อสารบทสนทนาระหว่างคุณแล้วก็เขามันดีด้วยนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าพูดคุยในเชิงไหนเพื่อนหรือเปล่าแบบอาจจะคีปกันไว้แบบเพื่อนหรือเปล่าขอดูซิ ไม่หรอกไม่เพื่อนหรอกนะคะ ก็รู้สึกดีแหละ อืมไพ่มันขึ้นไพ่หกเหรียญน่าจะมองว่าเป็นโอกาสที่เข้ามาในชีวิต แต่ทีเนี้ยประเด็นคือความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขามันก็ยังอยู่ในสภาวะที่อาจจะยังไม่ได้แบบเติบโตเป็นคอมมิตเมนต์นะ แต่มีเกณฑ์ที่น่าจะได้พูดคุยได้สื่อสารได้กลับมาพัฒนาความรู้สึกกัน ส่วนในเรื่องของคนมีคู่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่ในช่วงเดือนนี้ต้องระวังนะคะ จะมีความเปราะบางเป็นพิเศษ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่รู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณจะมีการถามตัวเองเยอะมาก จะอยู่จะไปหรือจะยังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ามันเหมือนกับตัวคุณก็เริ่มแบบไม่ค่อยมั่นใจกับ connection นี้ว่ามันจะ work มันจะโอเค มันจะไปได้ไกล หรือว่ามันจะประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะเป็นตัวคุณที่รู้สึกว่าเอออยากจะอยู่กับตัวเอง อยากจะกลับมาโฟกัสกับชีวิตตัวเอง ไม่ได้อยากจะ สานความสัมพันธ์ต่อกับคนรักแล้วก็เป็นไปได้นะคะ แต่แนะนำว่า เออเดือนนี้ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คู่เป็นพิเศษ จะมีใครบางคนที่อยู่ๆก็อยากอยู่คนเดียว ไม่ได้เป็นสภาวะของการมีบุคคลที่สามนะ แต่เป็นสภาวะของการที่อยากอยู่กับตัวเองอะอยากอยู่คนเดียว นะคะ อันนี้ต้องระวังหน่อย อ่ะงั้นเราไปลุยกันต่อเลยกับกองสุดท้ายนะคะ กองที่ห้ากันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันสำหรับกองที่ห้านะคะ เออในเรื่องของการงานกันก่อนเนาะ เดือนนี้ไม่รู้คุณเอาแรงมาจากไหนนะคะ คุณขยันมากเลยอะในเรื่องของการงาน แล้วดูคุณแบบค่อนข้างที่จะ active มากในเรื่องของการงาน คุณเหมือนแบบ ในเรื่องของการงานในเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึก happy กับเพื่อนร่วมงานมากยิ่งขึ้น รู้สึกอยากจะทำนู่นทำนี่อยู่ๆก็มีไฟในเรื่องของการทำงานขึ้นมาแบบลุกโชนโชกโชนขึ้นมานะคะ การงานของคุณในเดือนนี้ก็ work ด้วยทำได้ดี แล้วก็มีแนวโน้มที่เงินและผลประโยชน์ของคุณจะเพิ่มเติมมากขึ้นในงานด้วย เดือนนี้ energy คุณล้นเหลือมาก ล้นแบบล้นจริงๆในเรื่องของการทำงาน แล้วถามว่างานออกมาดีไหม ออกมาดีมาก ให้ขึ้น The Emperor นั่นหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่จับตามองคุณน่าจะรู้สึกอยากจะให้โอกาสทางการงานกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะนึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ energy การงานคุณแบบพุ่งมากๆ work มากๆ คือขยัน active แล้วก็รู้สึกอยากจะลุยในเรื่องของการงานอย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องของการเรียนกันบ้าง การเรียนมันมีแนวโน้มที่ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยในเรื่องของการเรียน แต่มันอยู่ในสภาวะที่ผลลัพธ์หรือสิ่งที่คุณคิดมันดูแบบยังไม่ได้ประสบความสำเร็จไปอย่างที่คุณคิดสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเรียน จริงๆก็มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันเป็นสภาวะที่ตัวคุณเหมือนรู้สึกว่าแบบ อืม โอกาสในเรื่องของการเรียนหรือรู้สึกว่าการเติบโตในเรื่องของการเรียนมันน่าจะ work กว่านี้ มันน่าจะโอเคกว่านี้อะไรประมาณนี้ มันเป็นสภาวะที่คุณอยากเห็นการเติบโตของตัวเองในเรื่องของการเรียน แต่มันยังเป็นลักษณะของการที่คุณยังรู้สึกว่ามันยังวนอยู่ในอ่างอยู่ คุณเหนื่อย แต่ว่ายังไม่เห็น impact ของมัน หรือยังไม่ได้เห็นว่าแบบมันแบบ มันทำให้คุณแบบรู้สึก happy หรือรู้สึก enjoy กับชีวิตตัวเองได้ขนาดนั้นน่ะ เกี่ยวกับการเรียนนะในเดือนนี้เพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ก็อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินกันบ้าง นึกว่าเดือนนี้การเงินของคุณ คือไพ่ขึ้นว่ามันมีแนวโน้มที่หนึ่งคุณจะได้หมดเงินไปกับของที่คุณถูกใจ สองคุณมีแนวโน้มที่จะได้ซื้อของบางอย่างที่ตัวคุณเหมือนแบบเหมือนก็คิดมาสักระยะแล้วล่ะที่จะซื้อแต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจซื้อสักทีอ่ะอันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่ในเดือนนี้น่าจะหมดเงินไปกับอะไรที่เข้ามาแบบปุบปับกระทันหันหรือเป็นรายจ่ายที่เข้ามาค่อนข้างปุบปับในระดับหนึ่งแต่ถามว่าการเงินยังหมุนยังโฟลว์ได้ไหม อืมก็ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินแต่ว่ามันเป็นสภาวะที่ตัวคุณจะรู้สึกว่าพอจ่ายไปแล้วกับบางเรื่องอาจจะแบบมีความแบบ ไม่น่าจ่ายเลยจริงๆชะลอหน่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้อะไรประมาณนี้มันเป็นสภาวะที่รู้สึกแบบนั้นหลังจากที่ซื้อมาแล้วแต่ถามว่าได้จ่ายไหมอ่ะก็ได้จ่ายแน่ๆล่ะนะคะมีเกณฑ์ที่น่าจะได้หมดไปนะ อืมโชคลาภมีไหมคะขอดูหน่อย โชคลาภเนี่ยคุณอาจจะต้องขอแบบเดินทางไปขอด้วยซ้ำอาจจะไม่ใช่แบบสมมติคุณอยู่กรุงเทพอาจจะต้องเดินทางไปขอที่อยุธยาหรือว่าอยู่กรุงเทพไปขอเชียงใหม่คือมันมีเรื่องของการเดินทางเพื่อที่จะไปขอถึงมีเกณฑ์ที่จะได้แต่ถ้าแบบไม่มีการเดินทางนกรู้สึกว่ามันยังไม่เด่นสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพคนที่เลือกไพ่กองนี้นกอยากให้ระวังนิดนึงนะคุณมีเกณฑ์พบแพทย์สูงมากนะคะสูงมากๆเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณต้องระมัดระวังเป็นปัญหาสุขภาพบางอย่างที่หนึ่งนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นสุขภาพที่เป็นในผู้หญิงหรือว่าสองถ้าสมมุติว่าคุณแบบเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยนกคิดว่าปัญหาสุขภาพอาจจะเป็นโรคเก่าๆที่วนเวียนกลับมาเพราะฉะนั้นเป็นไปได้อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดนึงอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่ามีเกณฑ์พบแพทย์สูงมาก เอ่อในเรื่องของความรักกันบ้างเนาะความรักในเดือนนี้จริงๆไม่ได้เหงานะคนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณในเรื่องของความรักซึ่งการแบบโอ้โหคนการเข้ามาของคนคนนี้เขาจะเข้ามาเยียวยาความรู้สึกคุณอยากจะเข้ามาดูแลอยากจะเข้ามา take care อยากจะเข้ามาใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกคุณมากๆเลยอะ นกว่าการเข้ามาของคนคนนี้ค่ะคือเขาจะให้อิสระกับคุณมากๆเขาจะไม่แบบไม่จุกจิกกับคุณไม่เยอะกับคุณมากจนเกินไปแต่เขาเป็นแบบคนที่อยากจะดูแลอยากจะรับฟังอยากจะให้คุณรู้สึกดีขึ้นกับชีวิตมันเป็นสภาวะที่คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้ามาแล้วรู้สึกแบบอยากจะดูแลคุณจริงๆไม่ได้แค่แบบไม่ได้แค่อยากจะแบบ ครอบครองคุณอะแต่เป็นการที่แบบต่อให้อยู่ในชีวิตคุณแล้วไม่ต้องกำหนดว่าสถานะความสัมพันธ์มันคืออะไรเขาก็แฮปปี้ที่จะอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่นกว่าเดือนนี้หวานมากน่าจะโรแมนติกมากๆคุณกับคู่อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันได้ใช้เวลาร่วมกันหรือว่ามีแนวโน้มที่อาจจะได้แบบมีการพูดคุยเพื่อปัดฝุ่นโมเมนต์เก่าๆที่เคยแบบมีปัญหากันมีเรื่องจุกจิกใจกันในความสัมพันธ์น่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันเป็นไพ่เก้าถ้วยน่าจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น happy มากขึ้นสบายใจมากขึ้นไพ่ขึ้นสองถ้วยความรักระหว่างคุณและก็เขาน่าจะไปในทิศทางที่ มันเหมือนเป็นการให้และได้รับที่มันเท่าเทียมกันนะคะระหว่างทั้งคุณแล้วก็ระหว่างทั้งคู่ของคุณโหน่าจะเป็น moment ที่ดีมากๆสำหรับคนมีคู่ อืม โอเคค่ะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน Pick a card ในทุกๆวันจันทร์นะคะแล้วก็ทุกๆวันศุกร์นะคะวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่กันตั้งแต่ต้นจนจบเลยวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย